เนี่ยถ้าผมข้ามไอ้เจ้าเส้นสีเหลืองไปนี่ผมต้องแหลกแน่ๆเลยว้ายดาบหาย คนอะไรโยนดาบทิ้งผมโอเคครับจบเรียบร้อยครับแหมผมโยนดาบทิ้งแล้ว creeper ก็ระเบิดดาบดาบผมไปเรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าบ้าเอ้ยอู้อู้เราเกลียดนายแย่ลงไปเลย <laughs> ไม่ได้ระเบิดแล้วหรอก ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาลองเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันต่อโอเคป่ะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยฮะจะเป็นตอนที่สามแล้วก็จะเป็นตอนสุดท้ายด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยฮะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันบั๊กค่อนข้างเยอะโอเคป่ะเดี๋ยวเราอาจจะรอให้มันตัวเต็มออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะคือตอนนี้เนี่ยฮะมันมีตัวเกมก็คือเวลาเราเอ้ยไม่ใช่ตัวเกมมันมีปัญหาเวลาเราเดินข้าม chunk โอเคป่ะฮะเส้นสีเหลืองตัวนี้คือเวลาเราเดินข้าม chunk เนี่ยฮะแล้วเราเดินวึบเห็นป่ะฮะมันจะมีปัญหาคือตัวเกมเนี่ยฮะมันจะแหลกมากผมก็แบบเอ้ยมันเป็นบั๊กอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ลองไปแอบดูว่ามันเป็นบั๊กอะไรฮะเนี่ยคือผมใช้ตัวเกมพิเศษนะเราสามารถแอบดูได้ว่ามันเป็นบั๊กอะไรเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราซูมดูเห็นป่ะฮะมันจะบอกอยู่ว่าแบบเป็น biome invalid ไอ ดี ลบหนึ่งดังนั้นน่าจะเป็นเหมือนแบบมันส่งข้อมูล chunk error มาให้ตัวเกมอะไรอย่างเงี้ยฮะตัวเกมมันก็เลยแบบค่อนข้างมึนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เนาะก็ลองเล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยฮะเราจะลงไปแตะ bedrock กันโอเคป่ะฮะคือเข้าใจไหมว่ามัน bedrock เนี่ยมันอยู่ลบหกสิบสี่คือมันเป็นแบบถ้ำชนิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นคือการที่เราลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากดังนั้นฮะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันดีกว่าโอเคป่ะฮะพูดเร็วไปป่ะพูดเร็วป่ะเออพูดเร็วนะฮะไปนี่ไงเนี่ยบอกแล้วคือมันจะแหลกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทำเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะฮะเดี๋ยวขอลองขุดไปแตะ bedrock ก่อนละกันโอเคป่ะฮะว่ามันเป็นยังไงคือความแหลกเนี่ยฮะ มันเป็นเฉพาะแบบบางทิศทางเข้าใจไหมอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นป่ะฮะมันเป็นเส้นสีเหลืองใช่ป่ะเราเดินข้ามไปวึดเห็นป่ะฮะเราเดินไปไม่มีปัญหาแต่เกิดสมมติเราเดินย้อนกลับกึกอ้าวเดินย้อนกลับก็ไม่มีปัญหาเว้ยเอ้า what the mail เอ้าอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่เกิดสมมติเราเดินหันแบบนี้เออฮะ เอ้า โอเคไม่เข้าใจฮะตัวเกมมันก็แบบบ้าๆบอๆเอานะก็เดี๋ยวรอแบบ หนึ่งจุดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบแปด ออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นถ้ำใหม่กันแล้วกันฮะนี่ฮะตรงนี้เราสามารถลงไปข้างล่างได้นี่ตรงนี้ฮะมันเป็นจุดที่ค่อนข้างมืดอยู่เหมือนกันเห็นปะปิดปิดปิดไอ้นี่แป๊บนึงนะ F F อะไรนะ เอฟ สาม บี ไม่ใช่ เอฟ สาม จี โอเคฮะ <laughs> จะได้เห็นไงว่ามี monster ตรงไหนบ้างเห็นป่ะฮะคือถ้าเกิดสมมติเราลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะมันจะค่อนข้างมืดมากเลยโอเคผมขอเปิดสีขาวหน่อยละกันนะผมขี้เกียจตื่นเต้นอย่างน้อยจะได้เห็นว่ามันมีตัวแมวอะไรบ้างนะฮะเออ เออเออเออโอเคฮะ <laughs> มันก็แบบแอบขี้โกงนิดนึงเว้ยโว้โว้โว้โอเคฮะเรามาตรงนี้โอ้โหแหลกอีกแล้วนี่บอกแล้วไงว่ามันเป็น episode สุดท้ายไอ้เจ้า ตูดเบิกเถอะเราเกลียดนายมากเลยไอ้ เอฟ สาม ปิดก็ได้ฮะปิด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  เอฟ สาม บี ฮะ ก็นั่นแหละฮะเราจะลงไปข้างล่างฮะซึ่งขออนุญาตมาแปะไฟแถวนี้นิดนึงนะฮะโอเคสวัสดีแม่บูมฮะคือบางจุดมันก็แหลกบางจุดก็ไม่แหลกก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันอู้สวัสดีฮะอืออืออือคือผมกำลังจะให้ดูฮะว่าถ้ามันสวยงามมากเห็นป่ะฮะมัน คือมันก็ โอเคมันก็ lag อะนะเดี๋ยวขออนุญาตแตะไฟแป๊บนึงแล้วกันฮะเราจะได้มองเห็นนะว่าถ้ำเนี่ยฮะมันมีความสวยงามขนาดไหนนี่ตรงนี้เราสามารถลงไปได้อีกแล้วบรรยากาศตรงเนี้ยผมบอกเลยมันคล้ายๆกับที่อยู่ของ Warden เลยเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นถ้ำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะถ้ำสบายอู้ diamond แต่ว่าอ่าขุดไปก็ได้ฮะอย่างน้อยในคลิปนี้เราก็เจอ diamond นะฮะอ้าว diamond <laughs> ตั้งเม็ดหนึ่งเนี่ย บอกแล้วเวอร์ชันใหม่เนี่ยหาเพชรยากมากนะฮะมี ใช่ฮะมีเม็ดเดียวจริงๆด้วยฮะโอ้โหจะงกอะไรขนาดนี้เนี่ยก็เนาะเวอร์ชันก่อนๆที่ผ่านมาคือมันหา diamond ง่ายไงเวอร์ชันนี้เขาก็เลยปรับให้มันหายากกว่าเดิมเป็นไงล่ะฮะหายากกว่าเดิมมากๆเลยแหละนะฮะมีสีเขียวๆอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะผมว่าแป๊บนึงนะ เอฟ สาม เนี่ยถ้าผมข้ามไอ้เจ้าเส้นสีเหลืองไปนี่ผมต้อง lag แน่ๆเลยเฮ้ยดาบหายคนอะไรโยนดาบทิ้งผมโอเคครับจบเรียบร้อยครับแหมผมโยนดาบทิ้งแล้ว creeper ก็ระเบิดดาบดาบผมไปเรียบร้อยแล้วไอ้เจ้าบ้าเอ้ยผมโยนดาบทิ้งไป เฮ้ยตูดมึกอะคือเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะคือมือไปโดนปุ่มโยนดาบทิ้งคือมันน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของทุกๆคนนะนะที่ว่าแบบมือชอบลั่นไปโยนดาบทิ้งอะไรเงี้ยโอ้ no creeper มาแล้วแล้วเราไม่มีดาบด้วยผมทำไงดีเนี่ยโอ้ยอ่าเอาเลยระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิด ไม่ระเบิดอีกระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดระเบิดเลยเออแตกไปอีกอู้เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ หินอันนี้เนี่ยมันมีความแข็งขนาดไหนมันมีความแข็งขนาด creeper ระเบิดไม่พังเว้ยอู้ ถ้าหินนี้ระเบิดไม่พังแต่ว่ามันน่าจะเป็นหินแบบพิเศษเลยฮะหินแบบ อุอุอุแหลกแหลกแหลกแป๊บนึงนะ creeper จ๋า creeper ผมผมมีความว้าย ไอ้เจ้าบ้านี่ไประเบิดเลยเออนี่เห็นป่ะมันระเบิดไหม ระเบิดตั้งบล็อกหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเป็นหินที่มีความแข็งมากฮะกึกแหลกอีกรอบหนึ่งนะฮะอืมถ้า Warden โผล่ออกมานี่ก็สนุกสนานแล้วฮะอ้าวอะไรอะอู้ cave spider ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น่าจะโอ้ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีจริงๆฮะไม่นะ ไม่นะ no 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 ก็ใครอยากตื่นเต้นก็ลองลงถ้ำดูก็ได้นะฮะคือถ้ำปกติคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกฮะมันยากเพราะความ lag เนี่ยแหละฮะอู้ใช่ฮะและนี่คือแร่ทองฮะถ้าเกิดเราขุดปุ๊บก็จะได้มาเป็นเศษทองอาจจะอีก นายอีกแล้วเหรอเนี่ย เราเบื่อนายแล้วไปเหอะไปไปโอ้โหฉี่เฉียวหัวก็นั่นแหละฮะแร่ใหม่ๆเห็นป่ะฮะเราขุดทองมันก็จะมาแบบเป็นเศษทองแบบนี้คือมันจะไม่ได้แบบเป็นเออเป็นทองก้อนเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากได้ทองก้อนแบบเดิมเนี่ยฮะเราก็เอาแร่ทองดิบๆอย่างเงี้ยฮะมา craft เป็นเออเก้าอันโอเคป่ะก็คือเท่าไหร่นะสามคูณสามอ่ะแบบนั้นอ่ะนั่นแหละฮะมันก็จะได้มาเป็นทองแบบเดิมไหนดูดิ lapis มันยังขุดได้เหมือนเดิมไหมแวบโอเคฮะ lapis ยังเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะหวัดดีเราเราเบื่อนายมากเลยนะจะเกิดอะไรเยอะแยะเนี่ยปะโถ โอเคผมขออนุญาตขุดลงต่อไปเลยแล้วกันนะฮะว่าข้างล่างตรงนี้ฮะมันมีอะไรน่าตื่นเต้นอีกเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคตอนนี้ฮะเรามาถึงที่พิกัดลบ y สี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ที่ขุดเราก็พังไปหนึ่งอันฮะตอนเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยฮะมันเป็นหินที่ค่อนข้างแข็งมากมันใช้เวลาขุดค่อนข้างยาวนานนะฮะมันยาวนานกว่า cobblestone อีกมั้งเนี่ยอันเนี้ยดูดิจึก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 เห็นป่ะฮะมันใช้เวลานานมากนะฮะเนี่ยผมคิดถึง cobblestone เลยเนี่ยถ้า cobblestone เห็นป่ะฮะมันก็แบบ เห็นป่ะฮะมันมันขุดง่ายกว่าตั้งเยอะอะไอ้เจ้าหินแมวเนี่ยมันขุดยากมากเลยเนี่ยเรียกอะไรนะ Deep Slate เออ คือมันก็ลืมชื่อตลอดเลยนะไอ้เจ้า Deep Slate เนี่ยนั่นแหละฮะก็ลงไปเรื่อยๆอ่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราใช้ที่ขุดเหล็กเนี่ยได้ไหมมันก็จะเร็วกว่าเดิมแต่คือเข้าใจไหมฮะมันมันก็เสียดายนะอ่าที่ขุดเหล็กก็ได้เนาะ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 เอาเร็วๆลบห้าสิบสองแล้วฮะอีกนิดเดียวฮะเราก็จะถึงเบื้องล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยฮะเวลาเราลงมาต่ำๆเนี่ยเราก็จะเจอกับลาวาเยอะๆถูกต้องไหมฮะแต่เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยคือมันเปลี่ยนไปแล้วคือลาวาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบอยู่ด้านล่างขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยฮะเอ๊ะใช่ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันคือลาวามันก็มันก็อาจจะอยู่ทุกหนทุกแห่งนะผมก็ไม่แน่ใจอนาคตมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงละมั้งเนาะลบห้าสิบแปดแล้วอีกนิดเดียวงี้งี้และก็ถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคฮะเราสามารถมาได้ถึงลบหกสิบโอเคป่ะฮะก็เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราขุดลงไปบางจุดเห็นป่ะฮะมันก็จะแบบเนาะเหมือนแบบเนี่ยเนี่ยเราก็ลงมาต่ำๆอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยโอเคคือเราก็สามารถมาได้ถึงลบหกสิบสองอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถ้าเกิดสมมติเราโชคดีเราก็อาจจะสามารถลงไปได้อีกแหละมั้งเนาะเนาะมั้งมั้งไม่รู้ดิ โอเคช่างมันฮะเราแตะ bedrock เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคฮะขึ้นไปนิดนึง อ่าลงนิดนึง <laughs> โอเคฮะเราแตะ bedrock เป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราจะขุดแบบเนี้ยเห็นป่ะเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราจะขุดแบบก้างปลาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ลำบากกว่าเดิมเพราะว่าอะไรหินมันมีความแข็งแรงมากใช่ไหมคือข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีแร่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาเราขุดแบบเนี้ยหินมันค่อนข้างแข็งมากๆเลยอย่างเงี้ยโอ้ งั้นเราก็ใช้หลักสูตรเดิมไม่ได้แล้วดิใช่ป่ะฮะสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะสอนเสมอใช่ไหมว่าแบบเออขุดแบบนี้นะแล้วก็แบบทำเป็นก้างปลาลักษณะคล้ายอย่างนี้อ่ะขุดไปขุดไปอย่างเงี้ยฮะอันนี้น่าจะลำบากกว่าเดิมแล้วล่ะฮะ โอ้โห สงสัยอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะหาแร่เนี่ยก็คงจะต้องไปตามถ้ำอย่างเดียวแล้วล่ะมั้งยอมรับเลยฮะว่าบริเวณข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะแร่มันน้อยมากดูดิโอ้โหอ้าวแหลกอีก อารมณ์ดีเหลือเกินเนี่ยคือปกติเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราขุดประมาณนี้อย่างเงี้ยเราก็น่าจะเจอแร่อะไรบ้างใช่ไหมเออข้างหน้าเจอ redstone ก็เหอะแต่ว่าแบบแร่มันค่อนข้างน้อยกว่าเดิมเยอะมากอะเพราะอะไรฮะมันต้องแบบกระจัดกระจายเข้าใจป่ะเพราะว่าถ้ำเนี่ยฮะมันสูงกว่าเดิมถูกต้องป่ะฮะดังนั้นมันก็ต้องมีการแบบเออกระจัดกระจายของแร่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ diamond ก็เหมือนกันมันก็จะแบบโอ้โหสมัยก่อนว่าแบบ แร่มีเท่าไหร่นะในหนึ่งชั้นมันก็จะมีอยู่แบบกระหยอมถูกต้องไหมฮะอันนี้คือมันกระหยอมแบบโอ้กระจายแบบ ยากกว่าเดิมแน่นอนอะเอาจริง แล้วตอนนี้ฮะผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนสังเกตไหมฮะว่ามันขึ้นไปเยอะมากโอ้นั่นแหละฮะเนี่ยขึ้นไปเยอะคือถ้าเกิดสมมติผมมี OptiFine ผมก็คงจะซูมไม่เห็นแล้วแหละว่าแบบโอ้ขึ้นไปเยอะมากๆเลยเนี่ยแล้วเห็นผมลงมาข้างล่างแบบนี้เนี่ยฮะมันใช้เวลาอยู่แล้วเพราะอะไรฮะไอ้เจ้าหินบ้าเนี่ยมันแข็งมากเลยเดี๋ยวผมขอไปเผาเหล็กตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะไปตะลุยถ้ำตรงนู้นอีกนิดนึงอยากรู้ฮะว่าแบบถ้ำอาร์มาดอนไมเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงคือเขาบอกว่ามันสวยมากโอเคป่ะเออขออนุญาตแวะตรงนี้นิดนึงฮะเออสวัสดีฮะนี่ไงอ๋อถ้ำตรงนี้เรามาแล้วนี่หว่า <laughs> น่าเกลียดจริงๆเลยฮะใช่ไหมเราเรามาแล้วใช่ป่ะเออใช่เรามาแล้วเออแป๊บหนึ่งนะฮะในคลิปที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยฮะที่ว่าเราสามารถเอาทองอัดมาเนี้ยฮะเป็นบล็อกแร่เหมือนเดิมผมพูดผิดนะก็คือเป็นบล็อกแบบเนี้ยฮะก็คือเป็นแร่ทองดิบๆแบบเนี้ยมันจะลักษณะคล้ายๆเหมือน cobble ไม่ใช่สิมันจะคล้ายๆเหมือน glowstone หรือ cobblestone อะ มันคล้ายๆมันมันก็คล้ายๆกับ glowstone แหละมั้งเนาะใช่ไหมมันคล้ายๆคือจะบอกว่ามันคือ cobblestone ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่อ่ะนะฮะเอ่อมันคือบล็อกอะไรเนาะ glowstone มั้งไม่รู้ดิฮะโอเคฮะมันก็คือบล็อกทองนั่นแหละตึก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 โอเคถ้าเกิดสมมติใครงบประมาณสูงก็เอาบล็อกเนี่ยฮะไปก่อสร้างก็ได้แล้วเราสามารถเอาออกมาเหมือนเดิมได้ไหมป๊อกแบบนี้อู้โอเคครับยอดเยี่ยมอ่าฮะโอเคไปเดี๋ยวผมขอทำดาบแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเหมืองกันอีกสักนิดนึงละกันและผมสัญญาฮะผมจะไม่โยนดาบตัวเองทิ้งแล้วนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก็แบบเออลืมๆมันไปซะนะมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยเอาจริงคนที่เล่น Minecraft อะชอบมือลั่นบ่อยผมเคยสังเกตมาแล้วนะเวลาแบบเรา craft ของแพงๆมาอะไรเงี้ยบางครั้งเดินเดินอยู่ปุ๊บโยนทิ้งแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็มีนะฮะเมื่อกี้ก็แบบเออเป็นอุบัติเหตุนิดๆหน่อยอ่ะ โอเคไปลงไปถ้ำเมื่อกี้กันต่อฮะถ้ำที่เราโดน creeper ระเบิดเออมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะเอ๊ะตรงนี้มีอะไรปะอู้ แหลกอีกอะแป๊บหนึ่งนะฮะตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ยตรงนี้อ๋อ โอเคฮะมันก็เป็นถ้ำที่มันซ้อนๆกันอยู่นั่นแหละมากลับมาถ้ำตรงนี้ของเรากันต่อฮะมันเป็นถ้ำที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นดีเห็นป่ะมีความสวยงามด้วยแล้วก็ไอ้เจ้า monster เยอะด้วยนะฮะโอ้โห อู้อู้อู้ เราเกลียดนายแย่ลงไปเลย <laughs> ไม่ได้ระเบิดเราหรอก <laughs> เดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็แบบโยนดาบทิ้งไปทีนึงแล้วโอเคฮะไล่แปะไฟตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้มองเห็นว่าถ้ำเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันสวยงามมากนะฮะเห็นปะเออเออแป๊บหนึ่งนะฮะขอแปะไฟอีกนิดนึงเพื่อความปลอดภัยแปะเอาไฟหมดแล้ว What the mail นี่ผมแปะไฟเพลินขนาดนี้เลยเนี่ยอ๋ออันเนี้ยดูความกว้างของถ้ำเห็นป่ะฮะหลังคาสูงมากแล้วก็มีซอมบี้กำลังเดินหาเราตัวหนึ่งว้ายอีตูดบึกเอ้ยตกใจไอ้ยี่ยี่ยี่ตกใจอะไรเนี่ยอืมอะไรอีก ดูมันดิฮะเออหูเกือบลง อ้าย อ้อยอ้อยช่วยด้วยความแหลกมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะเนี่ยฮะย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะคอมผมไม่ได้กากโอเคป่ะฮะมันเป็นข้อผิดพลาดของตัวเกม Minecraft เวอร์ชันนี้เวอร์ชันหน้ามันไม่ได้แหลกขนาดนี้โอเคป่ะคือเขาพยายามทำเกมให้มันลื่นๆอยู่พอดีมัน เนาะมันเป็นแบบระบบใหม่ของ Minecraft ที่ว่าถ้ามัน ถ้ามันติดลบได้อะเข้าใจไหมคือเหมือนเขาต้องไปเขียนตัวเกมใหม่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยฮะอ้าวแป๊บหนึ่งนะฮะไฟของเราก็เหลืออยู่นี่หว่าเอ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมผมตาถั่วแล้วเนี่ยโอ้ยตาถั่วแม้กระทั่ง snapshot อ่ะลงต่อก็ได้แหมฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เจ้า creeper ว่าเราว่าเราหลบนายได้แล้วนะยังตามมาระเบิดตูดเราอีกนะเนี่ยฮะโอเคฮะตรงนี้ลงไปได้อีกเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะอ่าฮะตรงนี้ลงไปได้อีกโอ้ โอ้ ไอ้อีกแล้วไอ้เจ้า <laughs> เนี่ยถ้ำใหม่มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละฮะเอ้ยมันก็มืดแล้วมันก็มองไม่เห็น monster แล้วก็ยื้ยกลัว creeper เหลือเกินมันจะเริ่มระแวงโอเคป่ะฮะคือเวลาเราเดินเหยียบพวก gravel เนี่ยเราก็จะแบบเอ้ยเสียง creeper เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะเริ่มหลอนในใจละโอ้ diamond โอ้โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ diamond แป๊บหนึ่งเฮ้ยอย่างน้อยคลิปนี้ก่อนที่เราจะปิดปิดปิดคลิปนี้อย่างน้อยเราก็ได้ pickaxe diamond แล้ววะโอเคโอเคดูดิ มีแค่สองเมตรเองอ่ะมันมันหายากขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยอืมโอเคฮะเชื่อแล้วฮะมันหายากจริงๆมันกระจัดกระจายไปหมดเลยเออผมพยายามไม่เดินเพราะอะไรฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ lag เมื่อไหร่อย่างเงี้ยอู้ potato potato โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป craft diamond pickaxe แป๊บหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ และเราก็ได้ diamond pickaxe เฮ้อเฮ้อเอ้าอ๋อไม่มี achievement แต่เอาเป็นว่าเราคงไม่หาเออเราคงไม่หา netherite ในเวอร์ชันนี้หรอกนะฮะเพราะอะไรฮะเออเดี๋ยวผมจะปิด snapshot อันนี้แล้วล่ะนะฮะผมทนไม่ไหวแล้วฮะผมขอเอา diamond อันนี้เนี่ยฮะลงไปขุดบริเวณข้างล่างใต้ดินใต้โลกของเราอีกรอบหนึ่งฮะก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้ฮะอยากรู้ไงว่ามันจะพาเราเจอแร่อะไรบ้างอ่ะคือที่ขุดเหล็กมันก็พังเร็วถูกต้องป่ะฮะแล้วมันก็ขุดค่อนข้างช้านิดนึงเนี่ยมาดูซิว่าแบบเออที่ขุด diamond เนี่ยมันจะสามารถขุดข้างล่างเนี่ยได้เร็วขนาดไหนซึ่งตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันฮะว่าแบบเออเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราขุดข้างล่างแบบนี้เนี่ยฮะเราจะสามารถหาแร่เหมือนเดิมได้หรือเปล่าคือเข้าใจไหมมันใช้เวลามากกว่าเดิมเยอะมากอะแล้วการขุดแบบนี้เนี่ยฮะมันจะคุ้มต่อไปอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันดังนั้นฮะเราจะมาทดสอบกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ และสิ่งนี้ฮะก็พิสูจน์ได้เห็นเลยว่าการที่เรามาขุดแร่ในบริเวณข้างล่างแบบนี้ฮะเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลยฮะพอเนี่ยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะแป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 ะโอ้แหลก เนี่ยฮะบริเวณข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะตั้งแต่ผมขุดมานะเราเจอแค่ redstone ตรงนี้โอเคป่ะฮะที่เหลือมันไม่มีอะไรเลยมันว่างเปล่าเลยคือถ้าเกิดสมมติเราเล่นแบบเวอร์ชันเก่าๆก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างน้อยเราต้องเจอถ่านอย่างน้อยเราต้องเจอเหล็กถูกต้องป่ะแต่อันนี้คือมันไม่เจออะไรเลยคือเฮ้ยมันก็เกินไปเหมือนกันนะเนี่ยฮะคือหินขุดก็ยากแร่ก็ไม่มีแล้วเราจะลงมาข้างล่างเพื่ออะไรใช่ป่ะฮะดังนั้นฮะอนาคตสงสัยนะถ้าเกิดเราจะหาแร่จริงเนี่ยก็คงจะต้องแบบเดินหาตามถ้ำอะไรแบบนั้นแหละมั้งมั้งมั้ง เนี่ยฮะเราควรจะต้องมาเดินหาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะแล้วก็มาตื่นเต้นกันแถวนี้อย่างงี้โอ้ซอมบี้อีกแล้วแหลกอีกแล้วไม่โอ้โหโอ้ยโอ้ยไอ้ยา อ๋อลูกซอมบี้อีกแล้วว้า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 วปาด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 แหลก อาร์ ไอ พี กันเลยทีเดียวหายไปไหนกันอ้อยไอ้เจ้าเน่แหลกโอ้ย ไม่สู้ฮะไม่สู้ผมไปแล้วบายอืม ก็สรุปแล้วถ้าเวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะก็เป็นอะไรที่สวยงามทำให้เราขุดแร่ยากกว่าเดิมและแร่ก็หายากกว่าเดิมด้วยเช่นกันฮะอันนี้คือ Minecraft Snapshot อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับเราขอปิดซีรีส์สั้นๆเลยละกันนะฮะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นยากมากคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกลับปิดคลิปให้วันนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบายคิดยังไงกับการที่ว่าแร่หายากขึ้นกว่าเดิมฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย